สวัสดีครับมาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มนะครับ วันนี้เรามาชมลูกไก่นะครับเป็นลูกไก่บ้านนะครับ เป็นลูกไก่บ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ช่วงนี้ ฝนตกหนักนะครับ ก็ดูแลลูกไก่ของเราให้ดีๆนะครับ ลูกไก่ชุดนี้นะครับ รอส่งไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ไก่เราแข็งแรงนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเราต้องหาที่ หาผ้าล้อมไว้นะครับ นี่ครับไม่ให้ละอองฝนเข้านะครับไม่ให้ฝนโดนลูกไก่ของเรานะครับไก่จะได้ไม่ป่วยนะครับ นะครับ ดูนะครับเปิดไฟให้ตลอดนะครับช่วงฝนตกนะครับเราป้องกันสองชั้นเลยนะครับ เราล้อมไว้ที่ตรงกรงด้วยนะครับแล้วก็ล้อมไปด้านนอกด้วยนะครับ ไก่เราจะแข็งแรงดีนะครับสมบูรณ์ดีนะครับ ยังสมบูรณ์ดีนะครับไก่เราครับ แล้วก็เราจะ คัดเลือก ส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับ เราจะคัดเลือกเฉพาะตัวที่แข็งแรงตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับเราถึงจัดส่งให้นะครับ ชุดนี้มีประมาณสองร้อยกว่าตัวครับชุดนี้ครับ เราจะใช้เป็นกรงลอยนะครับ เราล้อมช่วงหน้าฝนเราจะล้อมตรงกรงด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ไก่ เราโดนฝนนะครับ นะครับ เราจะเปิดไฟให้ตลอดเลยนะครับช่วงนี้ครับ เราจะให้ รางอาหารจะให้เพียงให้เพียงพอนะครับแล้วก็น้ำเราก็จะต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับน้ำเราจะผสมวิตามินไว้ด้วยนะครับวิตามินแล้วก็ ยาเกี่ยวกับ โรคพวก ลำไส้กับเกี่ยวกับไก่ด้วยนะครับ จะทำให้ไก่รอดนะครับ เก้าสิบแปดถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไก่เรานะครับ ครับ ชุดนี้ก็จะไปนะครับ ไปโคราชนะครับชุดนี้ครับครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเราต้องดูแลลูกไก่ของเราดีๆนะครับ โรคหวัดโรคตาบวมนะครับ เราต้อง ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วนะครับ เราเตรียมไว้นะครับไปที่อุตรดิตถ์นะครับสองกล่องนะครับ ครับเราต้องใส่แตงใส่ ฟางด้วยนะครับรองพื้นด้วยนะครับไม่ให้ ก้นกล่องทะลุนะครับ ครับ นะครับ ช่วงนี้คิวยาวนะครับ ช่วงนี้ครับ ต้อง รอคิวนะครับ ใครสั่งจองมาก็ต้องรอคิวด้วยนะครับ นะ ถ้าใครสนใจลูกไก่บ้านนะครับทักมาที่ทาง เพจเราได้นะครับ ยุทธ หนองไผ่อุบลฟาร์มนะครับ หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ หรือ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า สี่ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ